ดีค่ะเพื่อนๆที่กำลังรับชม Buddhist FC Channel คลิปนี้จะพาเพื่อนมาชมเหรียญเสือเผ่นสาม เสือเผ่นรุ่นสุดท้าย หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีชาตกาล หลวงปู่สุดวัดกาหลง เนื้ออัลปาก้า เหรียญจริงจะเป็นอย่างไร รับชมกันได้เลย เหรียญเนื้อนี้เปิดจองเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ หกห้า ถึง ยี่สิบ กุมภาพันธ์ หกห้า และมีพิธีพุทธาภิเษกวันที่ เจ็ด พฤษภาคม หกห้า จำนวนการจัดสร้าง หนึ่งหมื่น เหรียญเท่านั้น เหรียญที่บรรจุอยู่ภายในกล่องกำมะหยี่สีฟ้าทั้งสองกล่องเป็นเนื้อเดียวกันคือเนื้ออัลปาก้า ด้านหน้ากล่องทั้งสองกล่องเขียนเหมือนกันว่า เสือเผ่นสาม หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีชาตกาล ฉลองหลวงพ่อสุดองค์ใหญ่ พระครูสมุทรธรรมสุนทร สุด สิริธโล วัดกาหลง จังหวัดสมุทรสาคร เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เดี๋ยวเรามาดูกล่องทางด้านซ้ายมือก่อนนะคะ เหรียญแท้ที่ออกจากวัดก็จะถูกซีลด้วยพลาสติกใสทั่วทั้งกล่องอย่างแน่นหนาทุกๆเหรียญนะคะ แล้วก็จะมีตาสัญลักษณ์ของวัดกาหลง พิมพ์อย่างสวยงาม ชัดเจนแล้วก็โดดเด่น ตราสัญลักษณ์พิมพ์ด้วยสีเหลืองทอง และพลาสติกที่ซีลนี้เป็นพลาสติกใสที่มีความเหนียวมาก ส่วนนี้จะเป็นกล่องทางด้านขวามือนะคะ ก็เป็นกล่องที่แกะพลาสติกของวัดกาหลงออกแล้ว เดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในกัน เมื่อเปิดกล่องออกมาแล้วก็จะเห็นว่าเหรียญถูกซีลด้วยพลาสติกใสอีกชั้นหนึ่ง เราก็จะมาชมเหรียญชัดๆกัน ด้านหน้าของเหรียญจะเป็นรูปหลวงปู่สุด นั่งสมาธิเต็มองค์ และเป็นลักษณะเหรียญหูตัน คือไม่เจาะหู ส่วนด้านล่างก็จะเป็นรูปเสือเผ่น มีอักขระเขียนอยู่รอบเหรียญว่า ที่ระลึกทำบุญครบหกรอบ พระครูสมุทรธรรมสุนทร สุด วัดกาหลง รุ่นพิเศษ และด้านล่างของเสือเผ่นเขียนว่า เจ็ด พค หกห้า เมื่อพลิกไปดูด้านหลังเหรียญจะเป็นรูปของยันตะกร้อ ซึ่งเป็นยันเอกลักษณ์เฉพาะตัวของหลวงปู่สุด พุทธคุณครอบจักรวาล ป้องกันภัยรอบทิศ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดสำหรับคลิปต่อๆไป หรือติดตามเราได้อีกช่องทางหนึ่งที่ Facebook Page Buddhist FC Channel ขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตาม เจอกันคลิปหน้านะคะ